สีชมพู บ้านเฮายังมีความงาม ธรรมชาติ ตำนานสิ่งลี้ลับอีกหลาย ดินแดนที่ตกสำรวจ แม่นครับ เพราะว่าหลายๆคนเข้าใจแบบนั้น ผมแอดมินเพจเที่ยววิถีสีชมพู หัวหน้าทีมสำรวจเที่ยววิถี จึงพยายามเอาเจ้าของไปในสถานที่ต่างๆ บอกเล่าเรื่องราวของบ้านเฮาให้พี่น้องได้ฮู้ เพราะว่าบ้านเฮาผมบ่อยากให้อยู่แค่ในความทรงจำครับ เลือนลางจางหาย รกร้างถูกลืม รอวันที่ภูเขาสิถูกระเบิดไปขาย ผมบ่อยากให้บ้านเฮาหายไปครับ อย่างน้อยก็ได้เก็บภาพสำรวจไว้ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งให้ลูกหลานได้เบิ่ง มื้อนี้ผมอยู่ที่ภูผาขามฝั่งบ้านซ้ำจำปาครับ เขาสัพพยา มื้อนี้มาสำรวจกับไอ้ก๊อบเขยบ้านซ้ำจำปา ให้เพิ่นมาเป็นหมู่สถานที่หม้องนี้เป็นถ้ำที่อยู่สูง ผู้คนสามารถมองเห็นได้จากการผ่านไปผ่านมา จากถนนเส้นบ้านซ้ำจำปาวังขอนแดง แต่บ่มีคนสามารถเข้าถึงได้ครับ เพราะว่ามันมีความอันตราย หากพลาดพลั้งอาจหมายถึงชีวิต หรือพิกลพิการได้ครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เป็นหยังผมจึงเรียกสำรวจในช่วงหน้าฝน เพราะว่าในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ถ้ำมีชีวิตที่สุดครับ มันสิมีน้ำไหล น้ำหยดหินย้อยเนาะครับ จากในถ้ำเดี๋ยวเราสิไปสำรวจกันครับ เดี๋ยวผมสิให้ไอ้ก๊อบปีนนำขึ้นไปก่อนเลยครับ บันไดนี่ก็มีความมั่นคงแข็งแรง เพราะว่าเป็นบันไดไม้แก่น แล้วก็บ่ถูกน้ำนะครับ ผมก็ได้ตรวจเช็คก่อนที่จะขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ คนที่สิมาในสถานที่แบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่ฝึกตน มีสติ มีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเฮาบ่ได้ฝึกจิตฝึกใจแล้ว การที่เฮาไปพ้ออีหยังที่เฮ็ดให้น่ากลัวเฮ็ดให้ตกใจเฮาอาจสติหลุดลอยขวัญผวา เป็นบ้าเป็นบอได้ครับ เพราะว่าสถานที่แบบนี้มักสิมีเจ้าของอยู่ตลอดเวลาครับ บ่ว่าจะเป็นเจ้าป่า เจ้าเขา เจ้าถ้ำสัมภเวสี วิญญาณเลื่อนลอย วิญญาณอาฆาต ตัวตายตัวแทน นี่แหละครับ สิ่งที่เฮาพึงระวัง หลังจากที่เฮาขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเฮาก็นั่งพักอยู่จักหน่อย ชมวิวบรรยากาศรอบนอกนะครับ ข้างล่างเพิ่นก็เฮ็ดการเกษตร ปลูกมอน ปลูกข้าว ปลูกอ้อยนะครับเฮ็ดข้าวโพดพุ่นละครับข้างล่าง บัดที่นี่ผมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ข้างหน้าเฮาก็สิเป็นลักษณะคือกองหินเนาะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นกองไว้เฮ็ดหยัง ลักษณะคล้ายๆกับหลุมศพเนาะครับที่เอาหินมากองไว้ลักษณะเรียงยาวแบบนี้แหละครับ สถานที่หม้องนี้จากการสำรวจคาดว่าบ่ค่อยมีคนเข้ามาโดนแล้วครับ จากการที่เฮาสังเกตเบิ่งพื้นนะครับ มันก็สิเป็นขี้ฝุ่นแต่ว่าบ่มีฮอยเท้าของคนเลยครับพี่น้อง ผมกับไอ้ก๊อบก็สิย่างเริ่มสำรวจผนังถ้ำฝั่งซ้ายมือไปก่อนนะครับ ไปสังเกตเบิ่งว่ามีคนมาเขียนหรือมาจารึกอิหยังไว้ผนังถ้ำบ่เนาะครับ ตรงนี้ก็เป็นกองหินที่เพิ่นเอามากองไว้บ่ฮู้ว่าไผขนขึ้นมาหรือมันมาจั่งใดเนาะครับ เพราะว่าก็เป็นกองหินขนาดใหญ่อ้าตรงนี้มีคนเขียนไว้นะครับ นิรันดร์สามกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก็ผ่านมา สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็โดนเติบแล้ว ลักษณะหม้องนี้ก็มีคน ฮอยคนมาขุดหาสมบัตินะครับ มีการขนหินขึ้นมาแล้วก็ขุดขี้ดินลงไป ไอ้ก๊อบรู้สึกว่าเห็นฮูอีหยังแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปส่องเบิ่งนะครับ เป็นฮูลักษณะคล้ายๆมีคนมาขุดอ่าแล้วก็เอาหินมาถมไว้นะครับ ตรงนี้เป็นหนังสติ๊กอ่าหนังสติ๊กน่าจะมีคนมาลืมไว้ สังเกตเบิ่งก็น่าจะโดนแล้วล่ะครับ อ๋อตรงข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเป็นไม้อ่าไม้ที่เพิ่นเอามาค้างไว้อ่าลักษณะคล้ายๆว่าจะปีนขึ้นตามไม้ไปเนาะครับสำรวจโพรงถ้ำด้านบน เพิ่นเอาไม้มาค้ำไว้เพื่อเพื่อที่สิปีนขึ้นไปง่ายๆครับ มีแนวจับมีแนวหยังผมก็ได้ขึ้นมาสำรวจถ้ำด้านบนแล้วครับอ่าปีนตามไม้เพิ่นขึ้นมานะครับ มาเบิ่งว่าข้างบนสิเป็นจั่งใด พอมาถึงข้างบนนะครับก็มาสุดอ่าบ่สูงนะครับ ตรงนี้ลักษณะหินคล้ายๆหินฟองน้ำหินฟองน้ำที่เพิ่นเอาไปใส่ตู้ปลาไหมครับ นี่แล้วก็สิมีหินงอก ตรงนี้เป็นหินงอกนะครับ เป็นหินที่มีชีวิตมันก็สิงอกขึ้นแบบนี้แหละครับ บางคนก็ว่าเหล็กไหลนะครับ พอสำรวจแล้วนะครับ ผมก็สิปีนลงในช่องทางเก่านะครับ เพราะว่าอ่า มันก็เป็นถ้ำตันแล้ว แต่ว่าตอนขึ้นมาก็ง่ายครับ แต่ว่าตอนลงรู้สึกว่าลงยากครับ เพราะว่ามีขี้อีเกียเฮ็ดให้เฮามึนนะครับ ก็ต้องค่อยๆจับ ค่อยๆไต่ลงนะครับ ลงยากอีหลีครับพี่น้องส่วนสิลงมาได้ อ่าหลังจากนั้นเฮานะครับ ผมกับไอ้ก๊อบก็ย่างสำรวจเบิ่ง จากน้อยนะครับ ว่ามีคนมาเฮ็ดอีหยังในถ้ำนี่บ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกองหินขนาดใหญ่เลยครับบ่ฮู้ว่าหินนี้มาจากใด เป็นหินที่อ่าต่างกันกับหินจากผนังถ้ำนะครับ คล้ายๆว่ามีคนขนขึ้นมาเฮ็ดอีหยังนี่แหละครับ นี่ลักษณะมองนี่ก็มีการขุดค้น มาขุดค้นหาสมบัตินะครับ น่าจะมีในช่วงยุคนึงแหละครับ ยุคแรกๆที่เพิ่นเข้ามาดงลานใหม่ๆนะครับ มาขุดหาสมบัติกันเฮ็ดบันไดขึ้นมาหาเนาะครับ นี่เศษซากของ เครื่องจักสานนะครับ เพิ่นน่าจะเอามาใส่ของหรืออีหยังนะครับ ก็สิเหลือเป็นเศษให้เราได้เห็นแบบนี้นะครับ กองหินนี่กองใหญ่อีหลีเด้ครับพี่น้องเป็นกองหินขนาดใหญ่เลยอ่าลักษณะหินก็ถูกทุบแตกเบิดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปในถ้ำเป็นช่องน้อยๆแคบๆนะครับ ก็อาจจะได้คลานเมบเข้าไปเลยครับ อ๋อสังเกตเบิ่งครับพี่น้องนี่ลักษณะ ผนังถ้ำด้านบนนะครับคล้ายๆว่ามีฮอยควันไฟนะครับ อาจจะเป็นในยุคนั้นเพิ่นบ่มีหัวไฟคือเฮาครับ เพิ่นอาจจะได้ใช้เทียนอ่าหรือว่าคบเพลิงนะครับ ในการจุดไต้เข้าไปครับ อ๋อนี่ครับ เฮาก็เห็นอ่า ทางเข้านะครับ ที่เพิ่นใช้คบเพลิง หรือว่าเทียนจุดเข้าไปแล้วเฮาสิเห็นคราบเขม่าที่เป็นทางยาวแบบนี้แหละครับ ทาง ทางยาวเข้าไปในถ้ำเลยครับ ผมก็สิลองคลานเข้าไปได้เบิ่งนะครับ อ่าไอ้ก๊อบก็คลานเข้ามาตามผมแบบนี้เลยครับคลานเมีบเนาะครับ คล้ายๆทหารเลย ผมก็คลานเข้ามาแบบนี้แหละครับ ลักษณะมีน้ำซึมนะครับน้ำซึมเป็นทางเข้ามา เขาก็ต้องคานต้องมีไปเรื่อยๆ อืม อ๋อนี่ครับ แล้วก็สิมีหินงอกนะครับหินงอกหินย่อยลงมานะครับเป็นหยดน้ำหยดน้ำนี่ก็เป็นหยดน้ำที่กินบ่ได้นะครับเป็นหินปูนถ้าเขากินเข้าไปอาจจะเป็นนิ่วนะครับ เป็นนิ่วเป็นอ่าก้อนเม็ดกรวดนะครับอยู่ใน กระเพาะ ของเขา เดี๋ยวผมซิมนเข้าไปสังเกตเบื้องว่ามีแสงลอดเข้ามาเป็นแสงไฟนะครับแสง แสงจากดวงอาทิตย์นะครับลอดเข้ามาภายในถ้ำ อืม อ๋อถ้ำก็มาสุดตรงนี้แหละครับพี่น้องมาสุดตรงแสงลอดนะครับแล้วก็สิมีสังเกตเบื้องนะครับคล้ายๆว่ามีน้ำผุดนะครับน้ำผุดตรงแสงพอดีเลยครับไอ้กอบก็ไปส่องไฟเบื้อง อ่าถ้ำก็สุดแล้วนะครับ สังเกตเบื้องว่ามีคนเอาเอียงมาอุดอุดทางไว้นะครับอาจจะป้องกันบ่ให้สัตว์เอียงเข้ามานะครับสัตว์หรือค้างคาวเข้ามาเฮ็ดทางนี่ครับน้ำผุดครับพี่น้องผุดมองแสงเลยครับแสงลอดเข้ามาหม่องนี้ก็มีน้ำผุดเลยครับ โอ้น้ำผุดใจกลางถ้ำนะครับมาสุดพอดีสุดมองนี่แหละครับสุดมองน้ำผุดในถ้ำ น้ำก็สิไหลแบบนี้แหละครับอยู่ตลอด นี่ เพิ่นก็เอาก้อนหินมาอุดไว้นะครับกันอีเกียหรือค้างคาวนะครับเข้ามาอยู่คันอีเกียมาอยู่นะครับถ้ำหม่องนี้ก็สิเป็นถ้ำที่มีความสกปรกนะครับ ผมกับไอ้กอบเฮาสองคนนะครับกับพิจารณาเบิ่งว่าเฮาสิสามารถลอดออกปล่องถ้ำนี้ได้บ่นะครับเป็นหูน้อยๆนะครับ ก็ลองเอาหัวหมุนเข้าไปเบิ่งแล้วครับหัวไปได้แต่ว่าช่วงหัวไหล่นะครับมันติด ก็ไปต่อบ่ได้ครับ ก็เฮาก็ต้องกลับทางเก่านะครับหม่องนี้มีแสงลอดเข้ามาแล้วก็สิมีน้ำผุดนะครับน้ำผุดอ่าอยู่ปลายอุโมงค์ปลายถ้ำเลยนะครับ เฮาก็ได้ออกมาจากอุโมงค์เลยนะครับแบบล้มลุกคลุกคลานคลุกคลานอีหลีครับ บัดที่นี้เฮาก็สิได้ลงไปในเส้นทางเก่านะครับไปสำรวจอีกหม่องนึงอ่าที่เป็นหน้าผาติดๆกันละครับย่างเลียบหน้าผาไปไอ้ก๊อบเพิ่นก็ สำรวจเบิ่ง รอบนอกก่อนนะครับสำรวจเบิ่งภายในถ้ำก่อน หลังจากที่เฮาสำรวจข้างในแล้วนะครับเฮาก็มาสำรวจอยู่ปากถ้ำ ผมมักการสำรวจถ้ำในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่าเฮาสิเห็นรายละเอียดของถ้ำถ้ำสิมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะครับแล้วก็สิมีนี่แหละครับน้ำหยดน้ำย่อยลงมานะครับเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับถ้าเฮาไม่ในช่วงหน้าแล้งเฮาสิบ่เห็นน้ำแบบนี้เลยครับ น้ำแบบนี้ไหลลงนะครับมันก็สิเป็นการก่อตัวของชั้นหินนะครับเฮ็ดให้มัน สร้างชั้นหินขึ้นมานะครับถ้ำก็สิมีการเติบโตเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะครับจากการสร้างของชั้นหินปูนนะครับเดี๋ยวเฮาสิลงไปในเส้นทางนี้เลยครับนี่เส้นทางที่เฮาขึ้นมานะครับก็มีความลาดชันนะครับในช่วงนี้ก็สิมือแน่ต้องใส่ความระมัดระวังไอ้ก๊อบก็ สำรวจเบิ่งนะครับว่าเอ้าคล้ายๆว่าขี้เหล็กไหลเลยว่าซั่นเราว่า ไปครับเฮาก็ต้องปีนลงในเส้นทางเก่าแหละครับแต่ว่าก็ต้องลงอย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อว่าเฮาสิบ่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเดี๋ยวสิเลาะเลียบหน้าผาไปแบบนี้แหละครับแต่เฮาสิบ่ลงตรงทางเก่า ไปสำรวจเบิ่งนะครับข้างนี้ก็สิเป็นวิวอย่างงามนะครับตรงข้ามเฮาก็สิเป็นผาศพนก เฮาก็ย่างเลาะริมหน้าผามาแบบนี้เลย แล้วก็สิเห็นกับหูที่เฮาพยายามสิออกมานะครับ จากสุดถ้ำนะครับ คล้ายๆว่ามีคนมา กระเทาะนะครับ กระเทาะออกนะจุดนี้นะครับ เฮาก็พยายามสำรวจหา ภาพเขียนนะครับ ภาพเขียนก็มีลูกเพจนะครับ ที่เพิ่นทักมาบอกกับแอดมินว่า บริเวณนี้สิมีภาพเขียนแล้วก็สิมีถ้ำแต่ว่าเฮามาพ้อกับเพิงน้อยๆนะครับ น่าจะเป็นบ้านของเลี้ยงผานะครับ เพราะว่าเฮาพ้อขี้กับเลี้ยงผาอย่างหลายเลย ตรงนี้เป็นแร่ควอตซ์นะครับ เป็นแร่ที่มีความโปร่งแสง อ่า บ่ฮู้ว่ามาขึ้นอยู่จุดนี้ได้จังไดนะครับเฮาส่องไฟเบิ่งก็สิพ้อกับความโปร่งแสงแบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นแร่สีเหลืองคันสีเขียวเนี่ยก็น่าจะเป็นหยกเลยครับ หลังจากที่เฮาสำรวจสถานที่หม่องนี้พอสมควรแล้วนะครับเฮาก็ยังบ่ทันได้พ้อภาพเขียนสีที่ลูกเพจเพิ่นทักมาบอกนะครับก็สิเอาไว้มื้อใหม่ๆเบิดล่ะครับ มาสำรวจใหม่มื้อนี้เฮาก็เมื่อยแล้วนะครับ ผมกับไอ้กอบทีมสำรวจเที่ยววิถีสีชมพูก็สิขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง